กลายเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหน้าใหม่ที่กำลังฮอตสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มฟลุค ธรภัทรนะคะที่แจ้งเกิดจากภาพยนตร์ฟอร์มเล็กชายรักชายเรื่อง My Bromance ค่ะโดยล่าสุดนอกจากหนุ่มฟลุคนะคะจะไปร่วมเดินแฟชั่นโชว์ค่ะในงาน Season Smart Boy and Girl 2014 แล้วยังออกอาการเป็นปลื้มนะคะกับกระแสภาพยนตร์ที่ดีเกินคาดค่ะพร้อมกับปัดกระแสข่าวที่ว่าดังแล้วทิ้งผู้กำกับอย่างนิชชี่นะคะที่ให้โอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่อง My Bromance ไปอยู่กับนักปั้นคนดังอย่างโกโก้นิรุตค่ะว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดค่ะ
Feedback เยอะมากเกินกว่าที่แบบเราเคยคิดไว้ตอนที่เราเล่น เพราะว่ามันก็เป็นหนังเรื่องเล็ก ๆ ที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก แล้วก็ถ่ายทำกันแบบครอบครัว ที่เชียงใหม่กันล่ะ แต่พอมันเข้ามาฉายโรงปุ๊บมันกลับ เป็นกระแส fever ไปทั่วทั้งประเทศเลยปลื้มมากเลยครับ ดีใจ
ผิดใจกับผู้กำกับที่เป็นต้นสังกัดพี่นิชชี่อะค่ะ จริงไหมคะ
ผมว่าเป็นความเข้าใจผิดกันมากกว่าครับ
เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาอยู่
ตีตัวออกห่างเขาอะ
กับพี่โกโก้แทนอะไรอย่างเงี้ย
กับพี่โก้เออ
อ๋อไม่ครับ คือที่จริงก็ยังคุยอะไรกันบ้างอยู่ เพียงแต่ว่า มันไม่เท่าคุยกันต่อหน้าครับเคยมีสัญญาตอนเล่นภาพยนตร์ครับ เพียงแต่ว่าสัญญาหมดแล้ว การเซ็นสัญญาพี่โก้เราก็คุยกับทางพี่นิชชี่แล้วครับ ไม่มีการหักหน้าเรื่องสัญญาครับ
ท่านสามารถรับชมสถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์ได้ที่ PSI ช่อง 22 IPM ช่อง 22 DTV HD1 ช่อง 51 GMMZ ช่อง 107 Sunbox ช่อง 24 CTH ช่อง 2 และเคเบิลทีวีทั่วประเทศ